นี่ค่ะ ชิม
เนื้อนุ่มแน่นหนึบหนึบ
วันนี้เรามาอยู่ในช่องเฮียแว่นว่าดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันแม่ลูก
เอาเสียงแบบปกติอะเสียงแบบปกติ เสียงแบบที่คุยกันอะ เรามาดูสินค้าที่เราขายในเพจนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เราขายดีอยู่แล้วนะครับ เป็นหมึกแดดเดียวนะครับ ตัวนี้เลย นี่นะฮะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดู ตัวนี้นะครับ มาจาก ทะเลที่ปราณบุรีนะ เป็นประมงพื้นบ้านแท้ๆนะครับ เป็นหมึกเรือไทยนะ ซึ่งส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ผมจะมี คอนแทคอยู่ที่นู่นนะครับ เขาก็จะทำมา ผมก็จะให้เขาทำมาส่งนะครับ ก็จะเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ น้ำหนักก่อนทำอยู่ที่1กิโลนะครับ หลังจากแดดเดียวแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 700-800 กรัมนะครับ จะหายไปประมาณ200 กรัมนะครับ แต่ว่าเป็นหมึกสดๆเลยนะ ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูนะ แล้วก็ในส่วนของ สินค้าอื่นนะครับ เราก็จะมีเป็นหมึกไข่ครับ หมึกไข่ก็จะเป็นเรือตื้นนะ เรือหมึกคืนเดียวนะครับ มันก็จะมีความสดอยู่นะ แต่ว่า แพ็คหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ300 กรัมนะ นี่ อันนี้จะเป็น หมึกแดด แต่เป็นไซส์ใหญ่3ตัวโลนะ จะมี3ตัวโล แล้วก็ 4-5 ตัวโล แล้วแต่ขนาดแต่ละช่วงนะครับ เพราะว่าหมึกของผมอ่ะ มันมาจากทะเล ขึ้นเรือมาทำเลยนะครับนะ นี่ อันนี้จะเป็น3ตัวโลนะครับ จะค่อนข้างใหญ่ นี่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ขายดีนะ ของเราก็จะเป็น ปลาอินทรีแดดเดียวนะครับ อันนี้จะเป็น แพ็คหนึ่งก็จะมีตั้งแต่500 กรัมขึ้นไปแล้วแต่ช่วงนะครับ ราคาผมก็จะทำไว้ให้ตามจำนวนกรัมนะ อันนี้3ชิ้นใหญ่นะครับ นี่ ดูนะฮะ เป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ ที่ลองให้เขาทำมาดูก็จะเป็นปลาทงเทงทอด เอาไปทอดนะครับ เป็นแดดเดียวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันนะครับ อันนี้หมึกแดดเดียวนะ ก่อนเลย เดี๋ยวจะทอดให้กินดู ไปลองดูครับ หมึกแดดเดียวของเฮียแว่นนะ มาจากประมงพื้นบ้านแท้ๆนะครับ ที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะ ก็คือที่ปราณบุรีนะครับ ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องหมึกแดดเดียวอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คืออร่อยแน่นอน เป็นสูตรของที่นู่นเลยนะครับ ทำจากที่นู่นแล้วส่งมาให้ผมนะครับ อย่าง ผมสั่งคืนนี้เขาก็จะเริ่มเช้าหาหมึกทำเลยนะ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่าย YouTube ให้ดูนะครับ ที่ ปราณบุรีเลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดูกัน เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ อันนี้แกะออกมาแล้ว แม่ครัววันนี้เป็นคุณแม่ผมเองนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่พิมพ์นะจ๊ะ
อันนี้นะครับหมึก
นี่นะคะ
ทุกอย่างจะทำให้หมดแล้วนะครับเรามาถึงแกะออกมาก็ให้มันทิ้งไว้ให้มันละลายนิดนึงนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆได้เลยนะนี่
ค่ะ
ไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ4ตัวถึง5ตัวโลนะครับเดี๋ยวเราจะลองทอดให้กินดูนะ ปกตินะครับ ผมชอบทานปลาหมึกแดดเดียวอยู่แล้วนะครับก็เลยไปหาตัวนี้มา ลองขายนะอันนี้หมึกก็คือแกะมาปุ๊บก็ บั้งได้เลยนะหรือใครชอบแบบ หั่นเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู2แบบเลยนะครับอันนี้ให้แม่บั้งให้ดูนะก็คือหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับซื้อไปถึงแกะหั่นทอดได้เลยง่ายมากนะครับ
อันนี้เราจะแบบไม่บ้างนะจ๊ะ
หั่นชิ้นใหญ่ๆนะครับมันจะเวลาทอดมันจะหดลงนิดนึงนะก็จะดูน่ากินนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทอดแล้วนะครับ ได้
เวลาทอดของนะคะ แนะนำให้ใช้ไฟกลางนะคะ จะได้สุก ทั่วๆเสมอกันนะคะ ถ้าไฟแรงไปข้างนอกสุกละข้างในจะไม่สุกนะจ๊ะ
พอเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับพักน้ำมันไว้นะ ทอดเสร็จแล้วเอามาพักน้ำมันนะครับเหลืองๆเลยน่ากินมากๆนะฮะ
เอานี้ออก ต่อไปเรามาจัดใส่จานนะ ที่เมื่อกี้เราทอดพักสะเด็ดน้ำมันไว้แล้วนี่ค่ะ เราก็จะได้หมึก แดดเดียวที่เหลืองอร่ามน่ารับประทาน นี่นะคะ
หมึกแดดเดียวของผมนะครับ สูตรผมทานกับอะไรหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลย ซอสพริกศรีราชาครับ จิ้มทอดจิ้มอย่างเดียวอร่อยแล้วนะครับ กับ2ใครที่ซื้อหมึกผมนะครับ อยากจะสั่งสิ่งนี้ไปทานด้วยได้เลยนะฮะ วาซาบิดองนะครับ อันนี้คือทีเด็ดมากๆ หรือใครหาซื้อได้ก็หาซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะสั่งกับทางผมก็สั่งได้นะ อันเนี้ย อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวจะ ทำให้ดูนะ เป็นแบบนี้ คือใครซื้อหมึกแดดเดียวกับเราแล้วสั่งเซตนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดเป็นเซตให้นะ กินกับวาซาบิดองยี่ห้อนี้คืออร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวจะให้แกะออกมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้มันจะเป็นวาซาบิ สดๆดองนะครับ พอจะอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู จืดเลยนะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะหมึกเฮียแว่นว่าดี จากปราณบุรีแท้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปให้ผู้ถนัดชิมนะคะ หม่อมถนัด ชิมนี่นะคะนี่ค่ะ นี่ หมึกชิ้นโตๆนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เอาวาซาบินี่ อ้าว ชิม
เนื้อนุ่มแน่นหนึบหนึบ เผ็ด ขึ้นสมองหนึบหนึบ ปราณบุรีไม่มีที่ไหนแล้วครับแดดเดียวตัวนี้ผมเด็กปานเก่าครับ
ต่อไปเราจะชิมรสดั้งเดิมแบบซอสพริกนะคะนี่ค่ะ
มันต้องมีนี่ทะเลด้วยซีฟู้ด เนื้อนุ่มเหนียวนุ่ม
สมกับที่เป็นหมึกแดดเดียวจากปราณบุรีแท้ๆ
เดี๋ยวก่อนนะครับ คนชิมนี่เขาชอบกินวาซาบินะครับ เราก็จะจัดให้หนักๆนะ
แน่นอนครับ <laughs> จบ ครับหมึกแดดเดียวนะครับจากปราณบุรีครับ นะ อร่อยนะครับ นี่เพจของเฮียแว่นว่าดีครับประมงพื้นบ้านโดยแท้ครับกำเนิดครับลองชิมนี่ครับเนื้อ เหนียวแน่นหนึบ อร่อย
นี่นะคะ1แพ็คนะคะ1กิโลกรัมจากประมงพื้นบ้านปราณบุรีแท้ๆเลยนะคะนี่ค่ะ
เราส่งได้ทั่วไทยนะครับ
ค่ะ
ส่งไปสภาพนี้สดเหมือนเดิมเย็นเหมือนเดิมนะครับเราจะส่งเป็นรถตู้เย็นให้นะครับอยู่จังหวัดอะไรก็สั่งส่งได้นะครับในกรุงเทพบางทีแค่1วันถึงนะครับ อยู่ต่างจังหวัดปริมณฑลก็อาจจะ 1-2 วันนะครับแต่ว่าได้กินของสดจากทะเลปราณบุรีแน่นอนนะครับ
สนใจนะคะคลิกเลยนะคะเพจเฮียแว่นว่าดีเพจนี้มีแต่ของอร่อย ใครต้องการนะคะกดหาเลยนะคะเพจเฮียแว่นว่าดีขอบคุณนะคะนี่ค่ะฝากด้วยนะอร่อยอร่อย